สวัสดีครับท่านผู้ชม สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวงก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดินนะครับ ชาวราศีธนู Sagittarius อาจารย์มงกุฎมารับใช้แล้วนะครับ ดวงการงานการเงินอาชีพของคุณเนาะ สิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้ผมและทีมงานทุกคนมีกำลังใจ นั่งอยู่ตรงนี้บริการข้อมูลทางธุรกิจดวงชะตาด้านนี้ ก็คือการกดไลค์เบาๆ กด Subscribe กดแชร์แรงๆ คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอด ท่านใดเพิ่งมาแล้ว กด Subscribe ไปเลยครับ ผมมาทุกๆปักเลยปักละครั้งนะครับ เดือนหนึ่งมาสองครั้ง ในเกณฑ์ดวงตอนนี้ฟากฟ้าชาวราศีธนูก็ต้องเจอกับการเคลื่อนโยกย้ายของดาวพระศุกร์ครับ ดาวพระศุกร์อยู่ราศีกรกฎกำลังจะขยับเข้าสู่ราศีสิงห์ เมื่อท่านขยับเข้าสู่ราศีสิงห์ นะครับ ก็จะส่งผล ให้ โชคลาภวาสนาบุญกุศล กลับย้อนมาส่งผล ให้ชาวราศีธนูครับ ชาวราศีธนูกำลังจะมีโชคจากผลกรรมในอดีตที่เคยทำบุญทำกุศลไว้ เคยทำดีไว้กับใคร เคยค้าขายแบบตั้งใจ ทำอย่างดีไว้กับลูกค้าคนไหน นะครับ ผลจะย้อนกลับมา เป็นความร่ำรวยมั่งคั่ง อันนี้กล้าพูดเลยนะครับ เพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวของเงินทุน เป็นดาวของเงินก้อน ทุกครั้งที่ดาวพระศุกร์อยู่ในคุณภาพที่ดีกับราศีไหนๆ กับดวงของใครรวยขึ้นทุกคนฮะที่ผมเห็นมา ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะครับว่าดาวพระศุกร์จะเป็นดาวบันดาลรวยได้ขนาดนี้ แต่พอเราไป เห็นดวงคนจำนวนมาก มั่นใจที่จะบอกกับพวกเราแบบนี้ครับ แต่อันนี้คือการพยากรณ์แบบมุมกว้างยกทั้งราศีธนูเลยนะครับ ถ้าใครเอาดวงมาเปิดแบบละเอียดละเอียดส่วนตัว ก็อาจจะมีข้อมูลที่ลึกลงไปและอาจจะไม่ใช่ทุกคนและ แต่ถ้าถามว่ายกรวมพูดทั้งหมดเลย ราศีธนูก็มีดาวพระศุกร์เป็นโชคลาภ ก็จะได้โชคลาภแบบปังๆอย่างแน่นอนครับ ทีนี้ราศีธนูนั้นนอกจากจะมีดาวพระศุกร์ที่ ขยับเข้ามาจากราศีกรกฎเข้าสิงห์เนี่ย ก็ต้องมาดูว่าดาวพระศุกร์เนี่ยไปอยู่ที่ราศีอะไรนะครับ ตรงราศีสิงห์นั้นมีกลุ่มดาวอะไรที่ จะมีพลังอยู่ด้านใน ปรากฏว่าดาวพระศุกร์ไปอยู่ที่มาฆนักษัตรา มาฆนักษัตราเนี่ยหลอดชิปคุมกลุ่มดาวนี้คือพระเกศ พระเกศตอนนี้ก็มาอยู่ที่ราศีตุล ราศีตุลก็อยู่ตำแหน่งลาภของราศีธนู โอ้โห อันนี้คือเรียกว่า นะฮะบอส ของแต่ละแผนกเจ้านายนะครับ หัวหน้างานแต่ละแผนก นะกำลังส่งเสริมประชุมกันแล้วทำงานสอดรับกันได้อย่างดีมาก ผลลัพธ์ก็คือชาวราศีธนู ท่านประธานอย่างพวกเราเนี่ยก็จะรวยขึ้น จะมีผลลัพธ์อย่างมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่มันมีอยู่เงื่อนไขหนึ่งที่อยากให้ชาวราศีธนูเนี่ย ทำให้ได้ นะเพราะว่า Sagittarius เนี่ยจริงๆแล้ว ชาวราศีธนูจะมีดาวพฤหัสบดีคุมดวงอยู่ เป็นดาวประจำของชีวิตพวกเรา ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำราศีธนู ตอนนี้ท่านไปโดนราหู ทำการ อมก็ได้ อยู่ใกล้ก็ได้ หรือว่าทำให้มืดมัวสลัวไปหน่อย แล้วแต่เราจะเรียกนะ มันก็เรียกว่าตัวเราสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปนิดนึง สูญเสียความมั่นใจไปนิดนึงนะ บางคนดวงดาวพฤหัสไม่ดีอยู่แล้วอาจจะสูญเสียไปถึงเยอะเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการแก้ไขกันนิดนึง เพื่อให้เข้าสโลกเข้ากับเกณฑ์ดวงที่เป็นสมพงษ์นะ ดาวพระศุกร์เข้ามาที่มาคะ ดาวพฤหัสไม่ค่อยจะดี การแก้ตรงนี้จะทำยังไง พักสักครู่ครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า หกสิบ สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับกลับมาแล้วนะครับดาวพระศุกร์อยู่ที่ตำแหน่งราศีสิงห์ดาวพฤหัสบดีสลัวมืดมัวไม่ค่อยจะดี วิธีการครับเราต้องเพิ่มแสง เพิ่มแสงสว่าง เพิ่มพลังงานความร้อนให้กับบรรยากาศชาวราศีธนู เพราะว่าพลังงานความร้อนเนี่ย มันเป็นพลังงานธาตุเดียวกันกับชาวราศีธนูเนี่ยนะครับ เราจะต้องสวมใส่อัญมณีสีแดงๆเสื้อผ้าที่เราใส่สีแดงๆสีอมชมพูเข้มๆพวกนี้นะครับ เอาไปทำบุญทำกุศลในสถานที่เกี่ยวข้องกับวังของพระราชา เกี่ยวกับวัดของพระราชาพวกนี้นะครับ ก็จะเข้ากับเกณฑ์ชะตาพอดีกัน มีเวลาที่จะไปทำบุญตลอดทั้งเดือนตุลาคมเลยคุณจะไปวันไหนก็ได้ นะครับซึ่งผมก็บอกทุกราศีไปว่าถ้าบรรยากาศดวงเข้าแบบนี้เมื่อดาวพระศุกร์เป็นมาฆานักษัตราถ้าดวงเข้าในบรรยากาศอย่างนี้สิ่งที่น่าจะไปที่สุดคือวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังครับ เกณฑ์ดวงนี้ชาวราศีธนูไปขอพรที่นี่ ตรงสโลกตรงสถานที่ตรงพลัง แล้วก็เป็นที่ที่ต้องบอกว่าในพระบรมมหาราชวังเนี่ยถ้าตามความเชื่อโบราณ เมาให้พวกเราฟังนิดนึงว่า มันเป็นสถานที่ของ วิษณุอวตาร ความเชื่อโบราณเลยนะโบราณเลยว่า องค์พระราชามหากษัตริย์เนี่ย คือสมมุติเทพนะ ใครจะบอกว่ามันเป็นเรื่อง ที่แบบพูดไปเพื่อให้การปกครองมันเป็นไปได้หรือเป็นเรื่องสมมุติขึ้นมาว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับแต่ถ้าเราเรียนโหราศาสตร์กันแบบย้อน backward ถอยไปสักหมื่นปีเราเอาประวัติศาสตร์มาดูเนี่ย เออมันก็ เป็นอย่างนั้นมาทุกยุคทุกสมัยนะครับสถานที่ของพระราชาเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับองค์พระวิษณุมหาเทพ พระนารายณ์ แล้วจะอยู่บนหลังพญาครุฑ เนี่ยนะครับและองค์พระนารายณ์องค์นี้แหละ คือคนที่กำราบพระราหู ตัดขาดพระราหูครึ่งท่อน ขาดครึ่งท่อนด้วยจักรของท่าน เพราะฉะนั้นการไปขอพร ในบรรยากาศที่ชาวราศีธนูดวงมืดสลัวจากพระราหูกระทำ และเราเข้าไปเที่ยววัดเที่ยววังไปกราบองค์พระ แก้วมรกตในวัดพระศรีรัตนศาสดารามซึ่งตั้งอยู่ในพระบรมมหาราชวัง คือเป็นพลังสุดๆเลยอันเนี้ย ไปแล้วใส่เสื้อแดงนะครับใส่เสื้อแดงใส่อัญมณีแหวนแดงๆจะทาปากแดงๆไปด้วยก็อาน่าจะดีนะครับอันเนี้ยสอดคล้องกับดวง และก็เป็นการกระทำที่ ดีงาม ถ้าคุณมีความสะดวก หาซื้อดอกบัวสวยๆเอาแบบสวยๆเลยนะครับดอกที่ไม่ดำไม่ช้ำเอาดีๆไปถวายพระพุทธเจ้า ไปเป็นพุทธบูชาน้อม ระลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดวงชาวราศีธนู ดีขึ้นดวงเปิดดวงปัง มากขึ้นแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เอามาฝากกันสำหรับชาวราศีธนูใน ปักษ์ที่หนึ่งของเดือนตุลาคมเดี๋ยวปักษ์ที่สอง ราหูย้าย เรามาคุยกันเต็มๆลึกๆกันอีกทีนะครับท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุก Subscribe ทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ ที่มีให้กันนะทำให้ตัวเราเนี่ย ได้มีกำลังใจตัวผมแล้วก็ทีมงานมีกำลังใจที่จะ จัดรายการนี้ต่อไปบริการข้อมูลให้พวกเราต่อไป จริงๆก็ถ้ามีเวลาเยอะๆก็อยากจะคุยอีกหลายๆมุมนะครับแต่เอามุมบุญกุศลที่พวกเราจะทำได้ขึ้นมาก่อนนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าชาวราศีธนู Sagittarius ขอให้โชคดีปังๆทุกคนสวัสดีครับ